เย้ มาท้าให้ดูอีกแล้วกับ cushion ปิกาจู แป้ง cushion เนื้อ matte สำหรับผิว ธรรมชาติ เบอร์ ยี่สิบสี่ medium beige สำหรับผิวธรรมชาตินะ แต่มีสีเดียวเบอร์เดียว แต่ว่าสำหรับผิวธรรมชาตินะ แต่มีสีเดียวเลือกไม่ได้ แกะให้ดูกันตรงๆชัดๆเลยน่ารักเนอะช่วงนี้ผิวขาวไม่ค่อยได้โดนแดดเลยซิงหน้าขาวคอยอ๋อเปิดข้างในโอ้ ข้างในก็ยังน่ารักขนาดพับยังมีลายน่ารักเลยอะเราใช้แล้วเราจะน่ารักแบบนี้ไหมนะ <laughs> อืมข้างในตรงนี้แกะยากมากเลยนะเนี่ย อ่าแล้วก็มาเปิดพลาสติกกันออกนะคะ มาดูเนื้อข้างในกัน ดูไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เลยนะคะ Don't judge a book by its cover เราอย่าตัดสิน cushion กันที่เนื้อภายนอก โอเค ไปหมด <laughs> เกลี่ยเลยดีกว่า <laughs> โอ้ย สำหรับผิวธรรมชาติเป็นสาระกันหน่อย เนื้อเนี่ย ค่อนข้าง matte เลยนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างหนา ค่อนข้างปกปิด ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ปกปิดขั้นสุดแต่ปกปิดได้แบบถือว่าปกปิดได้เยอะในระดับ cushion นะคะ เพราะว่าจะมีรอยสิว ตรงเนี้ยเราเป็นเล็กๆก็ปกปิดไม่ค่อยได้นะ ลองสังเกตหน้ากับคอเนี่ยคนละเรื่องเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ขาวออกอย่างเดียวมันเทาด้วย แต่ว่า เราจะให้โอกาสเขา สิบห้า นาทีนะคะ ในการเซตตัว เดี๋ยวมาเจอกันอีก สิบห้า นาทีค่ะ หน้ายังเทาเหมือนเดิม ตอนทาหน้าเทายังไง สิบห้า นาทีผ่านมาก็ยังเทาอยู่อย่างนั้นนะโอ้สีหน้าเลยได้หืม เก่งจริงๆคุมสี cushion ได้เก่งจริงๆเลย ไม่เพี้ยนไม่ drop ไม่ปรับไม่เซ็ตไม่อะไรเลยนะคะ เอ็น ซี สี่สิบ เนี่ยทาไม่รอดนะคะ ถ้าเกิดขาวๆมาทาเนี่ยก็น่าจะโอเค แต่ว่าถ้าอย่างดำๆอย่างไงตาเนี่ยไม่ได้เลย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย